มีรถสปอร์ตแค่ไม่กี่รุ่นที่ยังคงความ iconic ไว้ ทั้งสำหรับคนที่เล่นรถและคนที่ใช้งานรถทั่วไป ด้วยดีไซน์ของ curve ที่เซ็กซี่มากและ performance ที่ไม่ใช่แค่ไว้ขับโชว์ ถึงแม้จะมี model change มาใหม่แล้ว แต่รถรุ่นนี้ก็ยังคงความคลาสสิกเซ็กซี่และมี performance ที่เหลือร้ายไว้อย่างคงที่ และนี่คือ Z4 และไม่ใช่ Z4 ทั่วไป เพราะนี่คือ Z4 e89 35 IS
Roadster ที่ให้ภาพลักษณ์ความเปรี้ยว เท่ ดูโฉบเฉี่ยว ถึงแม้ว่าจะมีโมเดลใหม่อย่าง G29 มาทดแทนแล้ว แต่ก็ยังดูไม่ตกยุค แถมดีกว่ารุ่นใหม่ตรงที่เป็น Hardtop Convertible โดยคันนี้เป็นชุดแต่ง M Sport การดีไซน์แบบคลาสสิก Roadster แท้ๆ คือหน้ายาวท้ายสั้น และนี่เป็นครั้งแรกที่ดีไซเนอร์ของ BMW ที่ดูแลโปรเจกต์ Z4 คือสุภาพสตรี จึงไม่แปลกที่ดูเส้นสายเพรียวแต่ดูคล่องแคล่ว ไฟท้าย LED สีแดงขนาดใหญ่แต่เพรียวทำให้ดูเซ็กซี่แต่จริงจัง ไฟหน้า LED ดวงตาแบบ Directional Headlight ที่ปรับตามวงเลี้ยว เทคโนโลยีก็แน่นอยู่ตามสไตล์ Flagship Model ล้อเป็นลาย M Sport 19 นิ้วแบบยาวชนขอบ ดูเพรียวแต่ก็ดุร้าย
Interior Design ของ e89 เนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังดูทันสมัยอยู่ เพราะด้วยความคอนเซปต์การดีไซน์ที่มีความ conservative และบวกกับความแบบ ล้ำสมัยในยุคนั้นอยู่แล้วระดับหนึ่งเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าในปี 2020 เนี่ยก็รู้สึกว่า Interior Design ของ Z4 E89 ยังไม่ได้ดูเก่าเลย บวกกับ Material ที่ดีมาก ๆ ใน cabin รวมถึงการประกอบเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมเกิดขึ้นใน Z4 E89 ตัวนี้ทำให้รู้สึกว่ามีความพรีเมียมมากกว่า SLK ที่เป็นคู่แข่งโดยตรงอีกพวงมาลัย 3 ก้านแบบ BMW ที่ตรงกลางเป็น Airbag แบบอ้วนกลม ซึ่งเป็นแบบลักษณะการดีไซน์ของคอนเซปต์ในช่วงยุคนั้นๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความสปอร์ตมาก ปัจจุบันก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเก่าพวงมาลัยมีความอ้วนกลมที่แบบจับถนัดมือมากๆ รู้สึกว่าตำแหน่งการวางพวงมาลัยอะโอเคมากเลย แล้วก็ตัวจอ Instrument Cluster เนี่ยเป็นแบบทรงวงกลม 2 วงที่เป็นแบบเข็มปกติทั่วไป ซึ่งให้ความคลาสสิกแล้วก็ให้ความแบบมีความมอเตอร์สปอร์ตแบบเต็มที่ ซึ่งเอาจริงๆแจ็ครู้สึกว่าจะกลับชอบแบบนี้มากกว่าแบบรุ่นใหม่ๆที่เป็นจอเต็มผืนอีก ตำแหน่งการนั่งใน Z4 Roadster เนี่ยจะค่อนข้างต่ำเรียกว่าค่อนข้างเตี้ยติดกับตัวถังเลย ซึ่งลักษณะของสายตาเนี่ยจะอยู่ชนกันกับขอบบนของตัวคอนโซลพอดี ซึ่งเป็นตำแหน่งการนั่งที่จะรู้สึกว่าชอบมาก เพราะเรารู้สึกมั่นใจเวลาขับรถด้วยความเร็ว แล้วก็รู้สึกว่าเราอะนั่งติดกับตัวถังแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงอาการของตัวรถที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นตำแหน่งการนั่งที่จะชอบมาก แล้วก็ตำแหน่งตัวเบาะเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบทรงสปอร์ตแบบในยุคปัจจุบันแล้วที่มีปีกเบาะขึ้นมาค่อนข้างสูงเนี่ยแต่ก็รู้สึกว่าเวลาขับด้วยความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้แบบเอียงหรือว่าสไลด์มากนะ
ด้วยความที่เป็น two seat roadster ทำให้ไม่มีที่วางของด้านหลัง มีแค่ขอบเล็กๆ เพื่อวางของชิ้นเล็กหลังเบาะ จอเป็นแบบจอกลางที่เป็นระบบ iDrive ซึ่งทำอะไรไม่ได้มากเหมือนเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่ก็ต่อบลูทูธได้เพื่อใช้โทรศัพท์หรือฟังเพลงได้ตามปกติ โดย iDrive ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างลื่นพอสมควร ช่องเก็บของด้านหลังวางกระเป๋าขนาดกลางได้ 1 ใบ ใส่ถุงกอล์ฟไม่ได้ และถ้าจะเปิดประทุนก็ต้องเอา parcel shelf ลง และจะยิ่งวางของได้น้อยลงไปอีก
Z4 e89 ตัวนี้ไม่ใช่ Z4 ธรรมดา เพราะมันคือ Z4 e89 35is ซึ่งเป็น Top of the line แล้วถ้าไม่นับพวกตัวเครื่อง M ทั้งหลาย ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 ลิตร Twin Turbo ซึ่งให้แรงม้าที่ 335 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดที่ 450 นิวตันเมตรที่มาเร็วมาก kick in ตั้งแต่ 1,400 รอบไปจนถึง 4,500 รอบ ซึ่งถือว่าต่อเนื่องแล้วก็ยาวมากๆ0ถึง100 อยู่แค่ประมาณ 4.8 วินาที ซึ่งถือว่าแรงแล้วก็แรงมากๆ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชินเนี่ยกดลงไปแรงๆ อาจจะมีอาการเหวอได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า Overboost ซึ่งจะเพิ่มแรงบิดตั้งแต่ 450 นิวตันเมตร of torque ไปจนถึง 500 นิวตันเมตร of torque มาตั้งแต่ตอนช่วงเกียร์ 3 ถึง 7 ถ้ากดลงไปแรงๆเนี่ย แรงบิดตัวนี้จะมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกียร์ 3 ไปถึงเกียร์ 7 เป็นระยะเวลา 7 วินาที ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่แบบมันมาก เกียร์ใน Z4 E89 35IS ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษที่ตัวอื่นไม่มีคือจะเป็น 7 Speed Auto Dual Clutch Gearbox ซึ่งจะเป็นแบบความรู้สึกว่ามีการส่งต่อกำลังที่ต่อเนื่องมากๆ และด้วยกับแรงบิดที่เป็นมาจากเครื่อง Twin Turbo ที่มาตั้งแต่ 1,400 รอบลากไปถึง 4,500 รอบเนี่ยทำให้การส่งต่อกำลังมันแบบมันกระชับแล้วก็มีความต่อเนื่องมากแล้วคือแบบกดปุ๊บแล้วแบบมันจะดึงแบบวืบไปต่อเลย ซึ่งอาการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้าง smooth แล้วก็ไม่ได้มีความแบบกระโชกโฮกฮากแบบจนรู้สึกเวียนหัว ซึ่งด้วยความที่เป็น 7 Speed Dual Clutch Gearbox และบวกกับ Twin Turbo เนี่ยทำให้แรงบิดมาอย่างต่อเนื่องและส่งต่อกำลังแบบต่อเนื่องมาก ซึ่งกลายว่าเป็นรถที่สามารถเข้าออกโค้งได้อย่างสนุกแล้วก็ smooth มาก ช่วงล่างใน Z4 E89 35IS ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้า ซึ่งปรับค่าความแข็งอ่อนได้ตามโหมดที่ขับ ถ้าเกิดว่าขับเป็น Comfort ก็จะค่อนข้างรู้สึกไม่ได้ย้วยนะ แต่ก็มีความแบบนุ่มกว่าปกติ หรือว่าสามารถปรับเป็น Sport หรือ Sport Plus ซึ่งจะมีความแข็งแล้วก็มีความกระด้างมากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวโช้คเนี่ยด้วยความที่ตัวรถมันค่อนข้างเตี้ย แล้วก็ทำให้มันมีความรู้สึกว่าแน่นแล้วก็หนึบเกาะถนนมากๆ แจ็คเองรู้สึกชอบความรู้สึกของความเป็นสปอร์ต Z4 E89 เป็นเครื่องวางหน้าขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งเป็นแบบหน้ายาวท้ายสั้น ซึ่งเป็นแบบคลาสสิก roadster style เลย ซึ่งตัวเราเนี่ยจะนั่งชิดกับล้อด้านหลัง ซึ่งเราจะรู้สึกถึงอาการของล้อด้านหลังอย่างชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีแรงถีบจากด้านหลัง ซึ่งมาจากการที่เป็นล้อขับเคลื่อนล้อหลังทำให้รู้สึกว่าการขับเนี่ยสนุกมากๆ แล้วก็ด้วยความที่ตัวบังคับเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ล้อด้านหน้า มีน้ำหนักของเครื่องยนต์มากดลงที่ด้านหน้า แล้วก็ด้วยความที่หน้ายาวเนี่ยทำให้การขับทางไกลหรือทางตรงเนี่ยมันมีความมั่นใจแล้วก็มีความ นิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยถูกกดติดกับตัวพื้น แต่เวลาที่เราเข้าโค้งต่างๆเนี่ยอาการต่างๆ ที่เป็นการขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยจะออกทำให้มีความรู้สึกสนุกมากๆ และด้วยการที่เป็นเครื่อง Twin Turbo และการส่งกำลังแบบ Dual Clutch เนี่ยทำให้การเข้าออกโค้งเนี่ยเป็นไปด้วยความแบบมันสนุกมาก แล้วก็มีความมุดไปมาค่อนข้างได้คล่องตัวมากๆ
รถยาว 4.2 เมตร กว้างแค่ 1.7 และสูงถึงหลังคาแค่ 1.2 เมตร บวกกับน้ำหนักตัวแค่ 1.5 ตัน ทำให้รถคล่องตัวและเพรียวมาก กับช่วงล่างที่ขับสนุก ตัวรถที่แบน และเครื่องที่แรงและ boost มาเร็ว ทำให้เป็นรถที่ขับสนุกมากๆ คันหนึ่งเลย โดยแจ็ครู้สึกว่า Z4 E89 35IS เป็นรถที่ถูก underrate ไปมาก เพราะคิดว่า Z4 เครื่องไหนๆก็เหมือนกัน งั้นแจ็คจะสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับ Top 5 Love Things and Top 5 Annoying Things ใน Z4 e89 35is คันนี้ อย่างแรก Engine ถึงแม้เจนใหม่จะมาแล้ว แต่เครื่อง N54 Twin Turbo ก็ยังเชื่อถือได้และแรงไม่น้อยหน้าใคร อย่างที่ 2 Design ดีไซน์ที่ยังดูเปรี้ยวเท่ ถึงแม้จะผ่านไปกว่า 5 ปีแล้ว ก็ยังดูสวยไปได้อีกหลายปีเลย อย่างที่ 3 Seating Position ตำแหน่งการนั่งที่ต้องยอมรับเลยว่านั่งได้ตำแหน่งดีมากๆ เตี้ยแต่นั่งไม่เมื่อยเลย อย่างที่ 4 Hard Top Convertible การเป็นหลังคาแข็งทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเวลาไปจอดรถไหนแล้วจะโดนกรีดหลังคาผ้าใบ แถมกลไกก็ไม่ได้มีเสียงโยกเยกเหมือนใน SLK อย่างที่ 5 Feeling การขับ Feeling การขับที่สุดมากๆ เตี้ย แบน ขับหลัง เครื่องแรง และขับสนุกมาก และสิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรก ปีกเบาะ ปีกเบาะต่ำไปหน่อย ในตัว 35is ที่เครื่องแรงที่สุด น่าจะให้เบาะที่สปอร์ตกว่านี้เพื่อกันคนนั่งสไลด์ไปมา อย่างที่ 2 ที่เก็บของในรถ คือแทบไม่มีเลย กระเป๋าของคุณแฟนเนี่ยน่าจะต้องวางกับพื้นข้างขา หรือไม่ก็เอามากอดไว้ อย่างที่ 3 จุดวางแก้วน้ำดันมาอยู่หลังเกียร์ตรงจุดวางแขน คือถ้าวางแก้วน้ำก็ไม่ต้องวางแขนเพราะต้องยกขึ้นทั้งใบ น่าจะอยู่ที่คอนโซลมากกว่า อย่างที่ 4 ที่เก็บของด้านหลัง เวลาปิด Parcel Shelf ลงมาเพื่อจะเปิดประทุนจะเหลือพื้นที่น้อยมากๆ และอย่างสุดท้าย Infotainment ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ยังดีที่มี Bluetooth และ USB port เพื่อฟังเพลง
ถ้าคุณเป็นคนชอบ feeling การขับรถแบบสปอร์ตและรถที่มีความเซ็กซี่ในเรื่องของดีไซน์ และสามารถใช้งานทุกวัน และที่สำคัญ performance ไม่แพ้รถรุ่นใหม่ๆ อย่าง Audi TT แม้กระทั่ง Porsche Boxster หรือ Porsche Cayman และด้วยราคาที่ถูกลงกว่าครึ่งหนึ่ง และความสนุกที่แค่เติมคันเร่งลงไป คุณก็สามารถสัมผัสได้จากการขับเคลื่อนล้อหลังและเครื่องที่แรง ถ้าคุณติ๊กถูกมากกว่าครึ่ง นี่คือรถสปอร์ตคันนั้นของคุณ so I think it's a yes.
I want just let you know. Kiss me longer before you go. I swear, baby, I'll make it slow.
If I'm with
I would be there for you. Tell me, baby, if you want to. I wanna do bad things with you. ทนไม่ได้แล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมถึงเปิดกระดิ่งเพื่อรอดูแจ็ครีวิวรถคันต่อไปด้วยนะครับ